สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ เรื่องดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 นี้นะคะ เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนามาดูนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกันบ้างในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เราจะใช้ศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลในการพยากรณ์ เรามาดูกันนะคะว่า <coughs> เรื่องราวดีๆของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอลูกเต๋า ออราเคิลจงชี้นำมานะคะ เรื่องราวดีๆสำหรับ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ อันบนคือจานและช้อนส้อมที่ยังไม่พร้อมยังไม่มีความพร้อมก่อนหน้านี้มีโล่นะคะก่อนหน้านี้มีโล่ อันข้างหน้าคือเรือใบ ลูกเต๋าบอกว่าถ้าเรื่องราวดีๆเนี่ยเขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเองก่อนหน้านี้ก่อนหน้าเดือนพฤษภาคมก็คือตั้งแต่เดือนเมษาย้อนกลับไป คุณอาจจะมีคนคอยปกป้องคอยคุ้มครองดูแลคุณนะคะ แต่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้คุณอาจที่จะยังไม่มีความพร้อมในการที่จะทำตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่มีความพร้อมกับสิ่งที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ <coughs> บางคนก็บอกว่าอ้าวเรื่องราวดีๆแล้วทำไมไม่มีความพร้อมฟังให้จบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเองคุณอาจที่จะ ยังขาดความพร้อมในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรถ้าเป็นเรื่องงานยังไม่มีความพร้อมเพียงพอเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะยังเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคุณไม่เตรียมความพร้อมสำหรับตัวคุณเอง ก่อนหน้านี้คุณเป็นโล่อันนี้อาจจะหมายถึงว่าคอยมีคนคอยช่วยคอยมีคนคอยแนะนำ <coughs> มันจึงทำให้คุณไม่ได้ใช้ความคิดที่เป็นของตัวเอง 100% ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้คุณอาจจะขาดโล่และ ขาดคนที่จะมาคอยดูแลคอยชี้นำคุณ ดังนั้นมันจึงกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดด้วยตัวเองต้องลงมือทำด้วยตัวเอง จึงทำให้คุณยังไม่มีความพร้อมเพียงพอดังนั้นมันจึงทำให้คุณทำอะไรช้า ไม่ค่อยทันการแต่เป็นการช้าแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในที่นี้เรือใบเนี่ยเราอย่าพูดว่าช้าอย่างเดียว <coughs> ถ้าเรือใบเนี่ยมีลมมา มีคลื่นลมแรงๆมา เรือใบก็สามารถเข้าฝั่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณมีความพร้อมไหม คุณพร้อมที่จะเป็นลมที่ไปปะทะกับใบเรือไหม เพื่อให้เรือของคุณเข้าฝั่งอย่างรวดเร็ว โอกาสดีๆจะเข้ามา คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิตกจริตง่ายนะคะ เป็นคนขี้กังวล ไม่ค่อยกล้า ไม่กล้าแสดงออกกลัวกังวลง่าย อันเนี้ยเขาบอกว่าเวลาที่มีคนมาพูด หรือเวลาที่มีคนมาติ เราตำหนิเราปุ๊บเนี่ย <coughs> คุณจะไม่กล้าละ คุณจะกลัวละ เพราะฉะนั้น ขวดยาที่ซ่อนอยู่ ภายใต้จิตใจนั่นหมายถึงว่าคุณต้องเยียวยาใจคุณ การเยียวยาใจตัวเองนั่นคือเยียวยาไง เยียวยาให้คุณเนี่ยกระตือรือร้น เรือใบมันบอกถึงความไม่กระตือรือร้น เยียวยาใจตัวเอง ลุกขึ้นฮึดสู้ ต้องกระตือรือร้น ไม่ เวลาที่มีคนตำหนิ เก็บเอาข้อดีของการตำหนิติเตียนเขาเนี่ย <coughs> มาเป็นเขาเรียกว่า มาเป็นจุดที่จะเอามาแก้จุดบกพร่องของตัวคุณ คุณอย่าเอาคำตำหนิหรือคำติเตียนของคนอื่น มาเป็นจุดด้อยของตัวคุณ คุณเอามาเป็นจุดเด่นเลย จำทุกคำพูดของเขาและเอามาวิเคราะห์ดูว่าเราเป็นอย่างที่เขาพูดไหม ถ้าอันไหนเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด เราก็หยิ่งเชิดได้เลยว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าอันไหนลองวิเคราะห์ดูว่าเราเป็นไหม ถ้าเราเป็นปุ๊บเราแก้ไข แก้ไขปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนโล่ที่มันมาคอยคุ้มครองตัวคุณเอง โดยไม่ต้องให้มีคนอื่นมาคอยปกป้องคุณ โดยที่ไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นหายใจ ความตื่นเต้นมันจะลดหายไป ความกระตือรือร้นมันก็จะมา พอคุณกระตือรือร้นปุ๊บ คุณจะมีความพร้อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณได้ เกิดขึ้นจากตัวคุณเองสำหรับชาวราศีพฤษภไม่ใช่มีใครมาคอยช่วยคุณนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ มาดูตำแหน่งต่อมาคือการเงินบ้าง การเงินเขาบอกว่า คุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ก่อนหน้านี้ มันจึงทำให้คุณอ่ะ การเงินของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี้ย ไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่นักนะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเรื่องการเงิน ดูมันจะอืดๆรายได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ดังนั้นบางทีเนี่ย <coughs> เวลาจะจับจ่ายใช้สอยอะไรรู้สึกตื่นเต้นมากเลย ฉันจะไปรอดไหมนะเดือนนี้ ฉันจะใช้เงินได้ชนเดือนไหม อาจจะต้องมีการไปขอหยิบขอยืมคนอื่นเกิดขึ้น การไปขอหยิบขอยืมคนอื่นเพื่ออะไร เพื่อมาประทังชีวิตเราหรือเพื่อที่จะมาต่อยอดชีวิตเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินแล้วเนี่ย เราจะต้องรู้จัก ที่จะต้องเตรียมความพร้อม ในการที่จะรับมือ ไม่ต้องไปกินหรูอยู่ดีนะคะ กินอะไรที่เคยกินก็กินที่มันแบบว่าซอฟลงมานะคะ อะไรที่เราเคยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเราก็ซอฟลงมา เพื่อที่จะอะไร การเดินทางเหมือนกัน อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเดินทาง ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยบอกได้เลยว่าหมดไปกับการเดินทางก็เยอะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นช่วงไฮซีซั่น มีวันหยุดเยอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเองอาจที่จะการเงินไม่พร้อมเพราะสาเหตุนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นน่ะ หรือแม้กระทั่งเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะนะคะ ยวดยานพาหนะเป็นยังไงอาจที่จะต้องเสียต้องซ่อมต้องคอยบำรุงรักษา มันก็ทำให้เราหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราคือตัวเราเองต้องมีความเตรียมความพร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่งั้นพอถึงเวลาปุ๊บเราจะตื่นเต้นเราฉันจะเอาเงินที่ไหนฉันจะใช้เงินชนเดือนไหมเราสามารถใช้เงินชนเดือนได้ ทุกอย่างต้องประหยัดลง ไม่ต้องทำอะไรเต็มแม็กจนเต็มที่เหมือนอย่างที่เราเคยผ่านมามันอาจจะเงินเราหมดไปกับช่วงเดือนเมษาเยอะแล้วพฤษภานี้เราต้องประหยัด พอเราประหยัดแล้วเราก็อาจที่จะไม่ต้องไปพูดขอหยิบขอยืมเงินใครก็ได้ เราสามารถเยียวยาใจตัวเราเองได้นะคะ <coughs> มาถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับคนโสดก่อน เขาบอกว่าคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมี กำแพงสำหรับตัวเอง ทำให้ เขาเรียกว่าคนที่จะเข้ามาถึงตัวเราได้ยาก เพราะฉะนั้นเรื่องความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับคนโสดยังนะ เพราะว่าเห็นไหมช้อนเนี่ยมีแต่ส้อมยังไม่มีช้อนคู่ มันยังขาดคู่อยู่ เพราะฉะนั้นในช่วง <coughs> เดือนพฤษภาคมนี้อาจจะยังไม่มีคนเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังอยากจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเฉยๆหรือความรักพอเวลาที่จะมีคนเข้ามามักเจอคู่แข่ง พอเจอคู่แข่งแล้วเป็นยังไง เราก็จะตื่นเต้นว่าเราคงไม่ได้ เราอาจจะไม่ดีพอ เราอาจจะฐานะสู้ไม่ได้ เราอาจจะหน้าตาสู้ไม่ได้ เราอาจจะเก่งสู้ไม่ได้ หรือเราอาจจะดีสู้ไม่ได้ สุดแล้วแต่ จุดเด่นจุดด้อยของแต่ละคน <coughs> แต่ก็มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะ เพียงแต่ว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขาเป็น ตัวคุณเองต้องการที่จะให้เขาอะสามารถมาเยียวยาจิตใจคุณได้ เพราะคุณเป็นคนที่ขี้ระแวง วิตกกังวลง่าย เป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นน่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมีคนเข้ามาไม่แน่ใจตัวเราเอง จึงทำให้ตัวเราอะเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้ายังขาดความเชื่อมั่นคุณก็ยังโสดอยู่ แต่ถ้าคุณพยายามเติมความเชื่อมั่น ถึงแม้จะมีคู่แข่ง แต่เราก็คิดว่าเราก็มีดีอยู่ในตัวเหมือนกัน นั่นแหละคุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกว่าคนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง การที่บางทีตัวเราเองอาจจะจู้จี้จุกจิกมีกำแพงกับคู่ครองเรามากเกินไปไหม หรือคู่ครองของเราเนี่ยเปรียบเสมือนเกาะคุ้มกันเราแต่คู่ครองเราอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นจากอะไร จากการเข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันจนทำให้ช่วงนี้คุณอาจที่จะต้องอยู่คนเดียวหรือระมัดระวังการที่ตัวเราเองเนี่ยชอบพูดชอบบ่นชอบด่าเสียงดังๆทำให้เขารู้สึกอับอายนะคะมันแล้วทุกครั้งที่บ่นที่ด่าเนี่ยเขาเสียใจนะคะเขาเสียใจทำให้เขารู้สึกว่าอายคนจังเลยระวังนะถ้าเรายังเป็นคนที่จู้จี้ขี้บ่นแล้วบ่นทิ้งไม่ใช่บ่นเบาๆไม่ได้บ่นกันเองสองคนบ่นเผื่อแผ่ให้ชาวบ้านได้ฟังด้วยเนี่ย ระวังว่าจะเป็นการที่คุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวจริงๆขึ้นมาแล้วนะคะช่วงนี้จริงๆแล้วคู่ครองของคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มันก็มีคนที่อยากที่จะได้เขาไปเพราะฉะนั้นน่ะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนจากการที่เรียกว่าบ่นด่าคอยถามสารทุกข์สุขดิบเขาเหนื่อยไหมเหมือนเราเป็นคนเข้าไปเยียวยาจิตใจเขาเวลาที่เขาเหนื่อยจากงานมาเวลาที่เขาเจอปัญหาจากที่ทำงานมา แล้วกลับมาถึงบ้านไม่ใช่มาเจอเราบ่นต่อแต่เราถามเขาได้ว่าเหนื่อยไหมงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่พอจะช่วยเหลือได้ไหมมีอะไรที่เราจะปรึกษากันแล้วเป็นคู่คิดกันได้ไหมถ้ามีก็ลองถามมาดูนะเผื่อเราจะมีไอเดียดีๆมีความคิดดีๆที่จะนำเสนอนั่นแหละ สิ่งดีๆในชีวิตมันจะเกิดขึ้นนะคะไม่งั้นน่ะบอกได้เลยนะว่าถ้าคุณไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองมันจะกลายสิ่งดีมันจะกลายเป็นสิ่งร้ายมันจะกลายเป็นว่าคุณจะต้องอยู่คนเดียว <coughs> เรื่องราวต่อมานะคะก็มาถึงเรื่อง สุขภาพกันบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภให้ระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคุณกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ หรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นผิดจังหวะบางครั้งก็เกิดจากไขมันได้นะมันไปอุดตันเส้นเลือดทำให้เลือดมันสูบฉีดได้ไม่เต็มที่นะคะระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินนะคะการกินกินดีเกินไปกินของไม่ได้ระมัดระวังกินของตามใจปากก็อาจที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคการเกี่ยวกับเรื่องการกินทำให้เกิดโรคอ้วนได้ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยวดยานพาหนะ ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอย่าขับรถเร็วเกินไปหรือบางครั้งขับช้าเกินไปก็มีอันตรายได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของเดือนพฤษภาเนี่ยมันเป็นอากาศแปรปรวนหน้าร้อนกับหน้าฝนมันกำลังจะมาบรรจบกันนะคะบางทีมันก็จะร้อนบางทีก็ร้อนจัดบางทีก็มีฝนเกิดขึ้นเพราะเดือนพฤษภาเนี่ยอะไรมันก็ฉมังนักกับการเปิดเทอม พอเปิดเทอมปุ๊บเนี่ยฝนจะมาแล้วต้อนรับนักเรียน ดังนั้นอากาศจะแปรปรวน เพราะฉะนั้นนะคุณอาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่า <coughs> รุนแรงเลือดตกยางออกอะไรอย่างนั้นไม่มี หรือต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนโรงพยาบาลไม่มีนะคะ ระวังเกี่ยวกับช่องปาก ระวังการมีกลิ่นปากด้วยนะคะ สำหรับใครถามถึงว่าป่วยอยู่จะเป็นยังไงจะดีขึ้นไหมสำหรับคนป่วยบอกเลยนะว่าข่าวดีว่าคุณจะเจอหมอเก่ง จะทำให้คุณหายจะดีขึ้นนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภ <coughs> เขาบอกว่า อย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเลยนะ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ถึงซื้อไปก็เหมือนกับว่า ไอ้ตัวที่เราตัดทิ้งอ่ะมันดันจะออก และไอ้ตัวที่เราซื้อมันดันไม่ออกนะคะ โชคลาภของคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำงานดีกว่า นะคะอย่าไปคิดเสี่ยงโชคยังไม่มีโชคนะสำหรับใครที่เข้ามาดูการพยากรณ์ของมาดามนะคะ เกี่ยวกับลูกเต๋าออราเคิลแล้วสนใจว่าเอ้ยอ่านยังไงอ่ะลูกเต๋าลูกเดียวอ่านได้ทุกเรื่องเลย แล้วหกหน้ามันตีโยงหากันยังไง สนใจอยากจะเรียนลูกเต๋าออราเคิลเรียนวันเดียวจบนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนเอาไปพยากรณ์เหมือนเอาไปเช็คดวงรายวันของตัวเราเองก็ได้ว่าเอ้ยวันนี้เราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สนใจทักมาที่ Facebook ของมาดามนะคะ มาดามณัชคนอ่านดวง Facebook ภาษาไทยค่ะ ทัก inbox มาสนใจเรียนลูกเต๋าออราเคิลนะคะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ดูนะคะว่ามาดามสอนศาสตร์อะไรบ้างและค่าเรียนไม่ใช่ค่าครูค่าเรียนเท่าไหร่นะคะ ใครสนใจก็ทักมา หรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด เพื่อจะได้เป็นดวงของตัวเองไม่ได้เป็นการดูดวงแบบรวมๆ ทัก inbox มาค่ะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครู ให้ทุกคนได้ดูว่า ค่าครูในแต่ละ แบบเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ หรือสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดามสำหรับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะ เราจะได้ไม่ต้องมีหนี้เวรหนี้กรรมติดค้างต่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ